สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการ Big Ad พาไปชมนะครับอีกแล้ว นะครับวันดีๆ สถานที่ดีๆเรื่องดีๆนะครับนำให้เรามา พบกัน นะครับวันนี้ผมจะมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับวัดไหนสถานที่อะไรนะครับเรื่องอะไรแต่ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องราวของความเป็นสิริมงคลนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เหรียญหรือว่าบารมีศักดิ์สิทธิ์หลวงปู่หลวงพ่อนะครับองค์ไหนก็แล้วแต่นะครับที่รายการ Big Ad นำมาเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ก็ต้องฝากว่าผมเองเนี่ยไม่มีอาชีพ รับเช่าพระขายพระไม่มีศูนย์พระใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็มาทำด้วยใจที่ว่า ชอบในสิ่งนี้นะครับ ก็มานำเสนอความเป็นสิริมงคลสู่ท่านผู้ชมและสมาชิกรายการ Big Ad ทุกท่านครับรายละเอียดจะเป็นไงนั้นเดี๋ยว ท่านผู้ชมตามผมไปดูนะครับว่าจะมีเรื่องราว อะไรบ้าง ที่เป็นสิริมงคลนะครับท่านสามารถจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของท่านนะครับก็ต้องฝากว่า เรื่องราวที่รายการ Big Ad นำเสนอนั้นขอให้ท่านใช้ วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับท่านก็ต้องพิจารณานะครับ ผมไปคัดเลือกสิ่งดีๆที่เป็นสิริมงคลที่รับรู้รับเห็นและเจอมานะครับหรือว่ามีผู้รู้เล่าให้ฟังต่อๆกันมาก็ นำเรื่องราวเหล่านั้นมานำเสนอให้ท่านได้พบกับสิ่งดีๆนะครับ มีอะไรที่ท่านจะสามารถนำเสนอรายการเราได้ โทรมาบอกผมก็ได้นะครับแอดไลน์มาเลยก็ได้หรือว่าจะมีคอมเมนต์ใต้คลิปต่างๆก็ได้นะครับวันนี้ฝากไว้และตามผมไปดูนะครับว่าวันนี้จะมีเรื่องราวดีๆอะไรมานำเสนอรายการของเราที่มีสาระ มากมายนะครับอยากให้ท่านผู้ชมได้เกิดประโยชน์จากรายการเรานะครับไม่มากก็น้อย มีอะไรก็สามารถแนะนำเข้ามาที่รายการของเราได้นะครับ วันนี้รายการ Big Ad พาไปชมนั้นจะพาท่านไปพบกับ เรื่องราวดีๆอะไรนั้น โปรดติดตามผมไปนะครับ